เวลาที่ดาวอาทิตย์เขาย้ายไปเข้าสู่ ราศีสิงห์ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็ทุกๆราศีนะคะมีผลคล้ายๆกันเลย ก็คือตัวคุณนะคะจะมีความภูมิใจจะมีความพราวนะคะมากขึ้น อาจจะมีการได้ออกจากบ้าน หรือว่าทำอะไรที่สนุกสนานร่าเริงมากขึ้นนะคะ ว่าด้วยดาวอาทิตย์นะคะเป็นจุดศูนย์กลางนะคะของหลายๆอย่าง คือเป็นเหมือน center of attention เพราะนั้นก็หลายคนก็มีโอกาสโด่งดัง มีชื่อเสียง มีคนเข้าหา มีคนเข้ามามองเห็นเราอะนะคะ มากขึ้นได้นะคะ แล้วก็หลายคนอาจจะทำงานตัวคนเดียวมากกว่า เหมือนเพราะว่าสิงห์เป็นเจ้าป่าเจ้าฝูงเงี้ย ฉันก็อาจจะแบบ ยากนิดนึงในการทำงานร่วมคนอื่น คือฉันต้องโดดเด่นนะฉันต้องเด่น ฉันต้องแบบเป็นจ่าฝูง มองฉันสิ มองฉัน ฉันอยู่นี่แบบนี้นะคะ ก็ได้เหมือนกันนี่อุตส่าห์แต่งปากมานะ ดูฉันนิดนึงนะคะ แล้วก็ ถึงเวลาที่แบบชายอ่ะ คือแบบเหมือนกับส่องแสงสว่างเป็นประกายนะคะ แล้วก็หลายคนก็อาจจะมีเรื่องดราม่าเข้ามาในชีวิตสักนิดหนึ่งนะคะ ในช่วงเวลานี้นะ เขาบอกว่ามันเปรียบเทียบได้กับดอกไม้ที่กำลังจะเบ่งบาน หรือว่าผลไม้ที่กำลังจะสุกเนี่ยค่ะ มันจะแบบดูหอมหวานมาก จะมีคนเข้าหาคุณเยอะมากเหมือนกัน มีโอกาสที่จะแบบมีคนมา flirt มาจีบกับคุณได้เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะสามารถแสดงความเป็นตัวของคุณเองค่ะได้อย่างเต็มที่ได้นะคะ แล้วก็หลายคนก็จะมีความแบบ เหมือนมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อยากจะช่วยเหลือคนอื่นเหมือนกันนะคะ อยากจะแบ่งปันนะคะ ก็ถ้ามองแล้วในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะ หลายคนก็คงจะ ใครเข้าใจว่าเป็นจุดสนใจนะ จะอยู่กับเขาเราจะอยู่คนเดียวเป็นจุดเด่น แล้วเราก็จะ มีโอกาสได้ flirt ได้จีบได้เดทนะคะ หรือแม้แต่การได้ทำกิจกรรมที่มันเป็นงานสันทนาการมากขึ้น สนุกสนานมากขึ้น หรือว่าใช้ความคิดที่มันสร้างสรรค์บรรเจิดมากขึ้นนะคะ ก็ถ้าใครนะคะชอบเนื้อหาคอนเทนต์ของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ ในส่วนของช่องทาง Facebook หรือแม้แต่ Line นะคะ หรือว่า Community ของทาง YouTube นะคะ หรือแม้แต่ว่าถ้าใครสนใจในส่วนของการเรียนโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ กับแจงนะคะ ก็ลองติดตามติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J569 Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาถึงในส่วนของชาว กรกฎนะคะ ในช่วงเดือน สิงหาคมขยับลงมานิดหนึ่งนะคะ สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะ ก็ ช่องนี้เป็นโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ Western Astrology ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเท้าความกันนิดนึงนะคะสำหรับชาวกรกฎนะคะ ถ้ากรกฎเนี่ยต้องบอกว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนจนถึง 21 กรกฎาคมก็ได้นะคะ ในส่วนของถ้าเป็นราศีนะ โอเค ทีนี้เริ่มดูกันนะคะ จากดาวอาทิตย์เนี่ยเขาย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ซึ่งก็เป็นเรือนที่ 2 ของคุณนะคะ ต้องบอกว่ามันมาตั้งแต่วันที่ 22 กรกฎาคมแล้ว วันนี้ทำวิดีโอไปเนี่ยวันที่ 5 ไปแล้วนะ จากนี้ไปจนถึง ใกล้ๆ 22 สิงหาคมนะคะ เรื่องราวของคุณเนี่ยค่ะ จะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการหาเงินนะคะ เกี่ยวข้องกับการให้คุณค่าตัวเอง รักตัวเองมากขึ้นนะคะ เข้าใจตัวเองมากขึ้น บางคนอาจจะมีทรัพย์สินเคลื่อนที่นะคะ เกิดขึ้นก็ได้นะ หรือว่าเป็นลักษณะเหมือนการให้คุณค่าตัวเองที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมได้เหมือนกันนะคะ ช่องทางการหาเงินใหม่ๆ อาจจะเป็นลักษณะของ Active Income ใหม่ๆก็ได้นะคะ ที่เข้ามานะ 23 กรกฎาคม Full Moon เกิดขึ้นใน Aquarius นะคะ ก็คือเป็นเรือนที่ 8 ของคุณ เรื่องการหาเงิน Passive Income มีโอกาสจบเริ่มต้นใหม่ค่อนข้างจะชัดนะคะ แสดงว่ามันเป็นคู่การหาเงิน คู่การ เขาเรียกว่าเป็นช่วงการหาเงินนะ เป็น money exist นะคะ ก็คือเป็นช่วงที่ คุณพยายามจะหาสิ่งที่จะทำจะเป็นจริงๆ แล้วก็ปล่อยวางสิ่งที่ เหมือนเป็น passive income หรือว่าเป็นสิ่งที่คนอื่นให้เงินมา การลงทุนกับคนอื่นแบบนี้ คุณมีโอกาสที่จะจบเรื่องนี้เพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ 27 กรกฎาคมนะคะ ดาวพุธก็ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ ทำให้การสื่อสารนะยิ่งพูดมากยิ่งได้เงินมากขึ้น โดยสิ่งนั้นนะมันเข้ามาแบบอาจจะพี่น้องเพื่อนบ้านเครือญาตินะคะ นำพามาซึ่งการเงินหรือว่าโอกาสแบบ ที่คุณไม่ได้คาดหวังแล้วมันเข้ามาก็ได้ 28 กรกฎาคม ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีกุม ก็เดินถอยหลังเนาะ โอกาสช่องทางการหาเงินเก่าๆเนี่ยวนกลับเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงเวลานี้นะคะ สิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่คุณเคยทำรูทีนหาเงินเป็นประจำเนี่ย แปลงมาดูซิว่าสินทรัพย์ตอนนี้ท่านทำอะไรได้บ้าง หรือเกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยง หรือเกี่ยวข้องกับความเชื่อ หรือเกี่ยวข้องกับการศึกษา การเดินทาง นำพามาซึ่งการเงินให้คุณได้นะคะ หรือแม้แต่คุณเองค่ะ อาจจะเอาเงินไปลงทุนเยอะเป็นพิเศษ พฤหัสมันมาเล็งกับดาวศุกร์ด้วยเนาะ อังคารตรงนี้ด้วยคุณอาจจะแบบใช้จ่ายเยอะเกินไปได้ก็ต้องระวังนิดนึงเหมือนกันนะคะ 29 กรกฎาคม อังคารเข้าสู่ราศีกันย์ ซึ่งเป็นเดือนที่ 3 ของคุณ ก็คุณมีโอกาสที่จะเดินทางนะคะ ระยะใกล้ๆ เดินทางต่างจังหวัด ถ้าเป็นประเทศก็ประเทศใกล้ๆ หรือว่ามีการต้องระวังนิดนึงอ่ะ อังคารเป็นโมหะโทสะอาจจะมีข้อพิพาทกับพี่น้องเพื่อนบ้านเครือญาติได้ หรือว่าคุณมีสภาวะที่แบบตั้งใจเรียนมากอะช่วงเวลาเนี้ยเรียนค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมมากเป็นพิเศษก็ได้ โดยสิ่งนั้นมาจากอะไร ก็ดาวอังคารเนาะ เจ้าเรือนเดิมของ เรือนที่ 10 ก็เป็นเรื่องการงานของคุณเนี่ยค่ะ คุณมีโอกาสที่จะศึกษาหาความรู้สิ่งที่เป็น สร้างอาชีพสร้าง ใช้คำว่าสร้างชื่อเสียงให้คุณเองก็ได้เหมือนกัน 8 สิงหาคมนะคะ ตรงนี้ก็จะมีดาวนิวมูนเนาะเกิดขึ้นในเรือนที่ 2 ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นช่องทางการหาเงินใหม่ๆ การสื่อสารยิ่งพูดยิ่งได้เงินนะคะ เข้ามาในชีวิต แต่ทีนี้ตัวเองอาจจะสับสนนิดนึงเนาะ เพราะว่า พุธเนี่ยก็ฉากกับยูเรนัสนะ บางทีความรู้สึกสับสน รู้สึกแบบ เฮ้ย จะเอายังไงดี ฉันจะทำไม่ทำดี ด้วยความที่การได้เจอคนพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาเนี่ยค่ะ ทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกถึงการที่ ฉันจะเอายังไงกับสิ่งที่จะทำต่อจากนี้ดีนะคะ จริงๆมันมี New Moon เกิดขึ้นในเรื่องของการหาเงิน แต่ปัจจัยที่มาจากเรื่อง connection เนี่ยค่ะ ทำให้คุณมาพิจารณาถึงสิ่งนี้ได้ว่าจะเอาไม่เอาดี จะทำยังไงกันต่อไปดีถัดจากนี้นะ แต่จะเห็นว่ามุมนั้นเนี่ย ยูเรนัสกับอังคารกับดาวศุกร์ทำมุมที่ดีถึงกัน ก็มีโอกาสเหลือเกินเนาะที่จะแบบใช้คำว่าโอกาสที่มันเข้ามาแบบปุบปับได้เงิน ปุบปับเดินทางแบบนี้นะคะ ถัดมานะคะ 16 สิงหาคมก็ดาวศุกร์เข้าสู่ราศีตุล ซึ่งก็เป็นเรือนที่ 4 ของคุณ โอกาสได้เงินจากคนที่บ้านนะคะ support ให้การช่วยเหลือ การลงทุนกับคนในครอบครัว หรือแม้แต่ความรักเนี่ยค่ะ มีโอกาสที่จะเจอคนที่พัฒนาไปสู่ความเป็นครอบครัวได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ 19 สิงหาคมก็คือยูเรนัสถอยหลัง ยูเรนัสเนี่ยเจ้าเรือนเดิมของเรือนที่ 8 เนาะ พาต้นเรื่องเรื่องนั้นมา ก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่อง passive income การเปลี่ยนแปลง transformation other people money การทำอะไรที่มันแบบ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเซ็กส์หรือว่าเรื่องเกี่ยวข้องกับพวก ความใช้คำว่าความตายหรือว่าการเงิน ใหม่ๆอะไรเงี้ยพวกนี้เข้ามาได้ กลับไปทำสิ่งเดิมได้ กลับไปเริ่มต้นใหม่สิ่งเดิมแบบนี้ได้นะคะ ก็มองว่าเนื่องจากยูเรนัสเนาะมันเป็นดาวแห่งการแบบปุบปับคาดการคาดหวังไม่ได้ แล้วมันอยู่ในเรื่องของเพื่อนฝูง connection รวมไปถึงเป้าหมายชีวิตระยะไกลของคุณ หลายคนหลังจากนี้ไปนะ 2-3 ปีถัดจากนี้ไปชาวกรกฎเนี่ยค่ะ ก็อาจจะมีภาวะความรู้สึกที่ ไม่รู้จะเอายังไงดีอะอนาคตเหมือนเรารู้จักคนมากขึ้นวงสังคมเรากว้างไกลมากขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นคำถามในใจว่า ฉันจะเอายังไงดีฉันจะทำอะไรดีถัดจากนี้ ช่องทางการหาเงินฉันควรจะไปทิศทางไหนดีแบบนี้ก็ได้นะคะ มันจะทำให้ตัวเองมีภาวะความคิดแบบนี้แต่ว่าช่วงนี้เวลาที่ดาวมันถอยหลังการที่คุณนะคะกลับไปทำสิ่งนั้นเคลียร์ใจสิ่งนั้นอีกครั้งหนึ่งนะก็ได้เช่นกันเนาะ ตรงนี้อะได้ไพ่ balance ก็คือการสมดุลค่ะทุกอย่างสิ่งเนาะมันต้องแบบว่า balance นิดนึงนะคะ อาจจะมีการปรับเยอะเป็นพิเศษเราอาจจะรู้สึกเหนื่อยเป็นพิเศษเนาะที่ช่วงนี้ที่ผ่านมาเนาะอาจจะต้องทำเยอะทำมากนะคะ connection ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็มี7ไม้เท้าเนี่ยเป็นภาวะเหมือนกับ ความไม่พร้อมอะความไม่พร้อมเราไม่แน่ใจว่าเราจะเอายังไงดีได้ไพ่ Magician ก็คือคุณเองอะมีความรู้ความสามารถที่ดีมากๆมีโอกาสที่เข้ามา มีความเข้มแข็ง มีความ ใช้คำว่าเป็นพยายามที่เยอะมากสุดท้ายได้เป็นไพ่6เหรียญคือการกลับไปทำสิ่งเก่าๆงานเก่าๆเรื่องราวเก่าๆกลับมาเนาะก็ไพ่ตรงกลางไพ่เริ่มต้นของคุณเนี่ยคือเป็นการผสมผสานเขาบอกว่า เป็นการผสมผสานระหว่างไอเดียของตัวเองกับไอเดียของคนอื่นหรือว่าเป็นสิ่งที่คุณเห็นมันอาจจะมีไอเดียจากอดีตมาแล้วผสมกับไอเดียของคุณเองมันต้องมีการ blend อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเกิดขึ้นแล้วมันจะทำให้คุณนะคะสามารถสำเร็จได้ในงานใดๆก็ตามนะคะเขาบอกว่าการ diversity ก็คือการทำให้มันแตกต่างแปลกแหวกแนวไปเนี่ยมันจะทำให้คุณสำเร็จได้แล้วก็อาจจะต้องมีการควบคุมตัวเองนิดนึงมีความอดทนแล้วก็สมดุลตัวเองมากๆที่ผ่านมาเนอะภาวะสับสนวุ่นวายใจมีทำงานเยอะมากแต่ทำงานหลายอย่างด้วยแล้วไม่รู้จะทำไงมีทั้งการบริหารเวลานะคะ มีทั้งการบริหารเงินแล้วตัวเองก็สับสนถ้าจะเห็นจากหน้าไพ่เนาะคือเป็นผู้ชายนะอยู่ บนแบบเชือกอะบนเชือกที่อยู่บนเรือแล้วเรือเนี่ยก็คืออยู่บนน้ำที่แบบกระเพื่อมมากอะคือสับสนมากแล้วเขามีการโยนนาฬิกามีการโยนเหรียญทั้งเงินทั้งเวลาเนี่ยมันต้องควบคุม control ไปหมดเลยนะคะทำงานหนักแล้วก็ทำหลายอย่างหลาย job แล้วก็มันเหมือนต้องสมดุล balance นะคะดูว่าธีม synchronicity ของไพ่ในส่วนของเดือนนี้ก็คือการที่บอกว่า balance นะแล้วก็ เขาบอกว่าพยายามมีความสุขกับทุกๆขณะที่เจอนะคะ juggling ก็คือแบบเฮ้ย มันต้องจัดลำดับนะ priority นะคะแล้วก็สมดุลในส่วนของเรื่องการเงินด้วยนะคะตรงนี้ คือที่ผ่านมาก็อาจจะมีภาวะความขยันมากเป็นพิเศษนะคะตั้งใจทำปกป้องคุ้มครองหรือว่ามีการวางแผนที่มันชัดเจนมากๆเลยในการจะลงมือทำอะไรนะคะเขาบอกว่าเหมือนตัวคุณเองอะค่ะค่อนข้างนี่เนาะผู้ชายที่มองไปที่แผนที่นะคะ มือก็คือจับอยู่ที่เหรียญเนาะแบบ pay attention to the detail ก็คือเป็นคนที่ใส่ใจลงรายละเอียดเยอะมากๆ แล้วก็รอคอยเวลาที่จะ perfect timing ก็คือเวลาที่มันสมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ ที่จะมาถึงนะ แล้วก็ เขาบอกว่าบางทีคุณก็รอคอยแบบเหมือนกับ guidance เหมือนกับทางฟ้าเทวดาที่จะมาคอยบอกคุณนะคะ หรือคนที่เขาคอยดูคุณอยู่นะคะ ตรงนี้ strength เข้ามาก็คือเป็นเหมือนกับการที่คุณต้องอดทนเยอะเป็นพิเศษนะคะ มีอำนาจ มีความเชื่อมั่นมั่นใจนะคะในความดีที่คุณมีนะคะ แล้วก็การที่คุณ เห็นอกความเห็นอกเห็นใจช่วยเหลือนะคะ หรือว่าเข้าใจคนเนี่ยค่ะ มันจะนำพามาซึ่งโอกาสที่ดีได้ บางทีอ่ะคุณต้องเข้าใจก่อนนะว่าคุณเองเนี่ยแข็งแรงเข้มแข็งมากๆนะ บางทีมากกว่าคนอื่นเลยด้วยซ้ำนะ connection ดีงามมากนะคะ คือมันมีช่องทางที่จะทำอะไรใหม่ๆ เพื่อนฝูงนำพามาซึ่งโอกาสนะคะ เหตุการณ์ข่าวสารที่ดีที่จะแบบเข้ามาให้คุณเฉลิมฉลองนะคะ อาจจะมีการมั่นหมาย อาจจะมีการเปิดตัวร้านค้าสินค้าอะไรบางอย่าง การแต่งงาน การตั้งครรภ์หรือว่าการเรียนจบก็แล้วแต่นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่มีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะคะ กับเพื่อนสนิทนะคะ หรือว่าแม้แต่ครอบครัวของคุณ ทีนี้เนี่ยค่ะเขาบอกว่าต้อง stand up for yourself ก็คือเป็นการเฮ้ยต้องยืนหยัดอยู่กับตัวเองนะ เราต้องมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า หรือว่าคุณแน่วแน่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือเปล่า คุณเชื่อหรือเปล่านะคะ ต้องมีความมั่นใจด้วย แล้วก็อาจจะ ทุกอย่างสิ่งเนาะมันก็อาจจะมีความท้าทายเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่า ทั้งนั้นทั้งนี้อะค่ะ ถ้าคุณจะเลือกทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ คุณต้องเลือกด้วยแบบ ความฉลาดอะต้องแบบว่า ตั้งใจเลือกนิดนึงเนาะ แล้วก็ Magician ก็คือการที่คุณนะคะ จะสัมผัสได้ว่าทุกอย่างสิ่งอะเหมือนกับมันมีเวทมนต์ในชีวิตคุณนะคะ แล้วก็คุณสามารถสำเร็จได้นะคะ ด้วยความฉลาดของคุณนะคะ ถ้าคุณสามารถที่จะเชื่อว่าคุณทำได้ คุณจะทำได้แน่นอนเนาะ แล้วสิบไม้เท้าบางครั้งเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำงานหนักมากเหนื่อยมากเลยนะคะ ทำงานมาพร้อมๆกันนะแสดงว่าเป็น มีอาการนี้อยู่หรือเปล่านะ เพราะว่ามันมีภาวะแบบทำงานหนักแล้วก็ทำหลายชั่วโมงขึ้นซ้ำๆกันนะคะ แล้ว balance อีกแล้วค่ะ ครั้งที่ 3 the need of balance in life นะคะ ก็คือต้องการเวลาต้องการสมดุลในชีวิตนะคะ อาจจะต้องมีการให้คนอื่นนะคะมาช่วยคุณบ้างนะคะ สุขภาพเนี่ยถ้าจะไม่ดีเนี่ยอาจจะมาจากความเครียดได้นะคะ แล้วก็ไพ่แบบ ความรักความปรารถนาดีนะคะ การที่คุณมีลางสังหรณ์อะไรบางอย่างที่มันจะมาบอกคุณนะคะ อันนี้ให้เชื่อเนาะ แล้วก็การที่คุณยิ่งใส่ใจดูแล take care คนอื่นนะคะ คือคุณใส่ใจคนอื่นก็ดีนะ แต่บางทีต้องใส่ใจตัวเองด้วยนะคะ ให้เชื่อลางสังหรณ์ญาณสังหรณ์ของคุณนะคะ แล้วก็คือเขาบอกว่าความรักที่ดีมันจะมาจากครอบครัวแล้วก็เพื่อนของคุณนะคะ ก็พยายามเปิดใจนิดนึง และไพ่จบนะคะ ได้เป็นไพ่6ถ้วยนะคะ ก็คือเด็กแล้วก็ เพื่อนวัยเด็กของคุณ หรือว่าอะไรที่ทำเป็นเด็กๆเนี่ยค่ะไพ่มันความต่อเนื่องเกิดขึ้นเนาะตัวละคร จากความ balance เนี่ยนะคะเขาเข้ามาคนเดียวกันเนาะเห็นไหม อาจจะต้องมีการ revising ก็คืออ๋อขอโทษ revisiting เนาะก็คือเป็นการกลับไปทำความฝันเก่าๆ แผนการเก่าๆ อีกครั้งหนึ่งกลับไปสวมกอดแบบเด็กในวัยเด็กของเราอ่ะ คือบางคนอ่ะจะแบบเหมือนสับสนเนาะว่าเฮ้ยตอนนี้จะทำอะไรอยากจะทำอะไรดี จริงๆอะค่ะ เหมือนให้กลับไปนึกให้ได้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราชอบอะไร เราเป็นอะไรเราอยากเป็นอะไรตอนเด็กๆอ่ะบางทีเวลาเราโตมาเนาะเราก็ลดความฝันของตัวเองใช่ไหมเราก็แบบเออเท่านี้ก็พอแล้วแหละ แต่จริงๆแล้วอ่ะรู้ไหมว่า สิ่งที่เราอยากทำจริงก็คือเป็นสิ่งที่มันตามมาจากเด็กอะสิ่งที่เราอยากทำจริงในวัยเด็กอะค่ะ แบบนี้มันจะช่วยตอบโจทย์คุณได้ว่าอะไรกันแน่คือสิ่งที่คุณอยากได้อยากทำนะคะ แล้วก็ การกลับมาของคนเก่าๆ หรือความสัมพันธ์เก่าๆ หรือความรักเก่าๆเนี่ยมีโอกาสได้นะ แล้วก็หรือว่าแม้แต่partner เก่าๆเนาะ ตรงนี้ความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของ partner ด้วยธุรกิจที่จะกลับวนเข้ามาในชีวิตในช่วงเวลาถัดจากนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นแต่ละเรื่องนะคะ ถามถึงเรื่องงานนะคะ1ใบนะคะ ได้เป็นไพ่สองถ้วยมาอีกแล้ว คือมันมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณแน่นอนนะคะ partner หุ้นส่วนความรักคู่ครองนะคะ อาจจะต้องมีการให้อภัยแล้วก็ เริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์หรือว่า partner คนนั้นๆนะคะ อาจจะมีการ ได้เหมือนกับ ของขวัญหรือว่าเป็นสิ่งที่เป็นโอกาสใหม่ๆ ที่เพิ่งจะเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะ ในเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ ตรงนี้ได้ไพ่ release นะคะ ก็คือจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ มี new moon full moon เกิดขึ้นในแกน money axis เนาะก็คือการแกนการเงินของคุณ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นใหม่แน่นอนค่ะ เขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ปลดปล่อยคนเก่าๆ หรือว่าสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มัน hold you back ก็คือแบบดึงคุณเอาไว้ไม่ให้ไปไหนนะคะ แล้วก็มันจะทำให้คุณเองอะเปลี่ยนแปลง transformation คือเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ ทีนี้เรื่องการเรียนนะคะ ได้เป็นไพ่โอกาสที่ดีมากๆเลยเข้ามานะคะ สำเร็จได้มีโอกาสที่ดีสอบแข่งขันอะไรต่างๆ ก็สามารถทำแล้วสำเร็จมีโปรเจกต์ใหม่ๆ มี สิ่งที่ดีๆ เข้ามาในชีวิตคุณเยอะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพนะคะ ตรงนี้3ดาบระวังตัวเองนิดนึงเนาะ มันต่อเนื่องมา เครียดปวดหัวไม่สบายใจมันเป็นไพ่แบบเสียใจอย่างหนักนะคะ หรือว่าบางทีคุณอาจจะมีปมในใจมีความเครียดในใจที่ทำให้มันเติบโตแล้วมันก็ทำให้คุณแบบเหมือนกับไม่สบายใจได้ หรือแม้แต่ช่วงโควิดเนี่ยค่ะ คือจริงๆแล้ว เข้าใจว่ามันมีเชื้ออะไรมันมีอยู่จริง แต่ว่าจริงๆเราเองก็ต้องดูแลตัวเองให้มันมากพอด้วยเนาะ อย่าเพิ่ง วิตกอะไรขนาดนั้น แต่ก็คืออย่าประมาทแต่ก็แบบอย่ามัวแต่จะเครียดอย่างเดียว เพราะยิ่งเครียดก็เดี๋ยวมันก็จะดึงดูดเข้ามาได้นึกออกไหมเหมือนกับเราคิดถึงมันบ่อยๆเนาะ ทีนี้ถ้าเป็นในเรื่องความรักนะคะ คนเก่าวนกลับมามีนะ ภาวะสับสนวุ่นวายใจจะเอายังไงดี จะเป็นสิงห์ จะเป็นธนู จะเป็น เมถุนก็ได้นะคะ จะเป็นธาตุน้ำหรือจะเป็นธาตุดินก็ได้ กันพฤษภมังกรหรือว่ากรกฎมีนพิจิกเนาะ ถ้าเข้ามาก็มีโอกาสสูงที่จะ ใช้คำว่ามันเป็นเหมือนคนที่เรา มาผ่านการเดินทางการท่องเที่ยวเพื่อนๆแนะนำมาให้แบบนี้ก็มีโอกาสได้อยู่นะคะ ตรงนี้ปล่อยคนเก่าๆไปก่อนเนาะปล่อยก่อนเนี่ยไพ่ปล่อยขึ้น คนเก่าที่ยังฝังในใจเนี่ยปล่อยออกไปให้มันจริงๆเนาะที่ผ่านมาอาจจะเป็นภาวะการติดอะไรบางอย่างเป็นพิเศษนะคะทำให้เรารู้สึกแบบนี้อยู่นะคะ แล้วก็เปิดใจค่ะไพ่3ใบบนนี่คือติดอะไรสักอย่างอยู่ไพ่ใบล่างมาใบแรกเลยคือการเปิดใจนะคะ ตรงนี้ไพ่ปลอดภัยนะที่จะรับรักนะแล้วก็เป็นไพ่เฮ้ยคนใหม่เนี่ยจะมีเข้ามาได้แจ้งขออีก3ใบเนื่องจาก มาสุดท้ายแล้วของเดือนนี้สำหรับเดือนราศีเดือนสิงหาคมของชาวกรกฎนะคะ Retreat เนาะอะไรที่เกี่ยวข้องกับ Retreat ก็น่าจะดีนะคะบำบัดจิตใจ แล้วก็เปิดโอกาสให้กับคู่ของคุณนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ flirt หรือว่าเปิดโอกาสคือคนเก่าอ่ะต้องปล่อยแต่คนใหม่ที่เข้ามาเฮ้ยเราลองเปิดโอกาสให้แบบไปเดทไปเจอสักครั้งนึงจะดีไหมเนาะน่าจะดีกว่าเนาะตรงนี้นะโอเคประมาณนี้เนาะก็ไงก็ขอให้ มีความสุขมากๆนะคะคิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนาเนาะแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะสู้ๆนะให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์โควิดครั้งนี้ไปให้ได้ทุกคนนะคะไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ